พอพูดถึง เรื่องการ ปฏิบัตินะ เรื่องการปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เราจะต้องตัดความอยากออก ความอยากที่ ความอยากเนี่ย มันเป็นตัณหานะทุกคน มันเป็นตัณหา เราอยากบรรลุธรรมอยากเข้าถึงธรรมอะไรอย่างนี้ ต้องตัดความอยากออก ไม่งั้นเนี่ยใจเรามันจะเล่าร้อนเลย ใจเรามันจะร้อนรุ่ม ใจเรามันจะฟุ้งซ่าน ใจเรามันไม่เป็นธรรมชาติเลย เวลาเราปฏิบัติเราไม่ต้องไปมีความอยากเลยอยากบรรลุธรรมอยากถึงธรรมไม่ต้องมีความอยาก เวลาที่อาจารย์ปฏิบัติเนี่ยอาจารย์ปฏิบัติอย่างเป็นธรรมชาติ การปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน เราต้องเอาตามที่จริตของเราถนัด เอาตามที่จิตเราถนัดนะ ไม่ใช่ว่าอาจารย์นั้นปฏิบัตินิโรธกสิณ10เราก็ไปตาม ไม่ใช่อาจารย์นั้นปฏิบัติกสิณกองใดเราก็ไปตาม ไม่ใช่อาจารย์นั้นบริกรรมสัมมาอรหังเราก็ตาม พองยุบเราก็ตาม ถ้าถามอาจารย์ว่าอาจารย์ทุกองค์ที่สอนมาดีไหม คำตอบก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์สอนน่ะดี แต่ความหมายอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันถูกจริตเราหรือเปล่า มันถูกกับจริตเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เหมือนกับอาหาร ถ้าเขานำอาหารเนี่ยมาให้เราเกิดอาหารนี้เราไม่ชอบ คิดว่าเราจะกินอร่อยไหม คำตอบก็คือเรากินไม่อร่อยนั่นเอง การปฏิบัติเนี่ยก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเห็นอาจารย์นั้นอาจารย์นั้นปฏิบัติดีเราก็ไปตาม เราเคยสังเกตดูใจตัวเองไหม ใจมันมีความโลภอยู่อะ โลภอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้เหมือนกับที่อาจารย์เป็นเห็นไหม ใจมันมีความโลภอยู่นะใจมีกิเลสอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มี เพราะว่าเราอยากจะได้เหมือนของเขาไง จริงแล้วเนี่ยไอ้คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าอีก แต่พวกเราไม่รู้ไง เพราะอวิชชาครอบงำไง พวกเราไม่รู้เราก็เลยบอกว่าไม่ใช่ มาจากคำพุทธเจ้า อริยสัจสี่ก็มาก่อนต่างหาก เนี่ยอาจารย์จึงอยากจะบอกให้ฟัง ถ้าเรามัวไปศึกษาพระไตรปิฎกเป็นยังไงใช่ไหม มัวไปศึกษาอาจารย์ท่านนั้นปฏิบัติยังไงเรามัวศึกษาศึกษาศึกษาอยู่นั่นอยู่ มันจะกลายเป็นสมมุติบัญญัติเกิดขึ้น มันจะกลายเป็นปริยัติเกิดขึ้นเลย ปริยัติก็หมายถึงว่าทางที่ต้องยึดติสัญญาทางที่ต้องยึดติเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่ทุกคน เวลาที่อาจารย์เนี่ยปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติกรรมฐานของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่เคยเลียนแบบใครเลยนะทุกคน อาจารย์ไม่เคยเลียนแบบใคร อาจารย์ปฏิบัติด้วยตัวของอาจารย์เอง ไม่มีครูบาอาจารย์เป็นผู้สอน ไม่มีใครสอนกรรมฐานอาจารย์ทั้งนั้น มีแต่อาจารย์เนี่ยนับถือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอาจารย์เท่านั้น แต่เวลาอาจารย์นั่งนั่งยังไงอ่ะก็นั่งเหมือนที่ทุกคนนั่งนั่นแหละนั่งเหมือนพระพุทธรูปนั่นแหละ นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตัวตรง ปรับท่านั่งแบบสบายๆเท่านั้น อาจารย์ไม่มีการกำหนดดูลมหายใจเข้าออกเลยนะก็ดูลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ หูได้ยินเสียงมีสติรู้หูได้ยินเสียง ใจคิดเรื่องอะไร มีสติรู้ ไม่ให้นันทิคือความเพลินเกิดขึ้น ไอ้ตัวนี้อาจารย์รู้มาตั้งแต่เด็กแล้วจะบอกให้ ไม่ให้ตัวนันทิเกิดขึ้น พอเมื่อนันทิเกิดขึ้นเกิดความยินดีร้ายใจกระเพื่อม เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อาจารย์จะบอกอย่างหนึ่งนะว่า ถ้าเรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นขึ้นชื่อว่าเรามองเห็นการเกิดการดับเป็นการเจริญปัญญาเพื่อเพียรเพื่อเผากิเลสนั่นเอง นั่งไปเกิดเวทนาไหมเกิดทุกขเวทนาไหมปวดเนื้อปวดตัวไหมเกิด งั้นเราก็มีสติรู้ทันไง มันเป็นอาการที่ทนสภาพเดิมไม่ได้ มันบีบบังคับไม่ได้สั่งการไม่ได้ ที่มันสั่งการไม่ได้ก็เพราะอนัตตาไงความไม่ใช่ตัวตนไง เราต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ มันปวดก็ทนเอา ทนเอาไม่ยินดีร้ายกับมันไง ถ้าเราไปยินดีร้ายกับมันแล้วตอนนี้ก็จะเกิดโทสะจริต เกิดขึ้น งุนงิดขุ่นเคืองใจเกิดขึ้นเลย ตอนนี้ อาจารย์จะบอกให้ เราต้องมีสติรู้ทันนะแล้วเราจะมองเห็นการเกิดการดับของทุกขเวทนาเห็นไหม เราไม่ได้ไปยินดีร้ายหน้าที่ของเราดูลมหายใจเข้าออกใช่ไหมแค่นี้ ทุกขเวทนาก็อยู่ไม่นานนะเห็นไหมมันก็จะดับไปเห็นไหมเนี่ยตัวปัญญามันเกิดตรงนี้ ตัวปัญญาไม่ได้ไปอยู่ที่ว่า คุณอาจจะต้องไปเรียนพระไตรปิฎก อันนั้นมันไม่ใช่มันเป็นปริยัติ เป็นปริยัติธรรม ไอตัวธรรมะเนี่ยมันมีอยู่ในทุกคนอยู่แล้วจะไปเรียนให้เปลืองเวลาทำไมไม่มีประโยชน์ จะไปเรียนกสิณ10เพื่ออะไร จะไปเรียนกสิณกรรมฐานกอง40เพื่ออะไรไม่มีประโยชน์เลยนะที่อาจารย์บอก ส่วนมากคนที่เรียนมาเนี่ยไม่พ้นจากความทุกข์หรอกเพราะอะไรติดสัญญาไงพอเรียนแล้วตอนนี้ก็ไปอวดกันอวดอะไรล่ะ อวดกิเลสไง อวดกิเลสว่าตนเก่งแต่ตนไม่ได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมเลยรู้แต่ในตำรานั่นแหละตำราอะไรรู้หมดแต่ไม่รู้ใจตัวเองนี่อาจารย์เห็นหมด อาจารย์ถึงได้พูด ประมาณนี้นะ